นี่แปลว่าดำจะไล่ผมออกเหรอ
ผมไม่อยากพูดคำนั้นเลยผมว่าคุณน่าจะรู้เองแล้วล่ะมันไม่โอเคแล้วคืองานนี้มันก็มูลค่าหลายแสน
ก็เดี๋ยวผมจะปรับปรุงตัวครับ
ผมไม่อยากพูดเลยผมไม่อยากพูดละ
จะพยายามไม่ เล่นในเวลางานเยอะเอ้าคือให้ผมออกเลยอ่ะเอาจริงดิ
เราจะไปไหนอ่ะ
ดำเขาแบบ ไม่อยากเจอหน้าเราแล้วอะ
เฮ้ย คิดมากว่า
สวัสดีครับผมดำดอทดมครับผมพบกับเราช่อง DOM ครับทุกคนน่าจะเคยเห็นกอล์ฟอายนะผมที่อยู่ในคลิปต่างๆเนี่ยคือปกติกอล์ฟอายนี่เป็นคนที่แบบ alert มากๆนะครับ แล้วก็แบบร่าเริงแต่ช่วงเนี้ยได้ข่าวจากแพรวาแล้วก็เอสโซนะครับว่ากอล์ฟแบบติดสาวครับผม
อืมวิดีโอ
มีคนแอบถ่ายไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่วิดีโอคอลคุยทั้งวันเล่นเกมอย่างเดียวเลย
วิดีโอคอลคุยกับสาวเล่นเกมทำให้งานช้า
อืม
งาน late ที่แบบเห็นลงคลิปช้านี่เพราะกอล์ฟอายเลยนะครับซึ่งตอนเนี้ยกอล์ฟอายก็ยังไม่มาถึงสตูเลยนะครับเรามาถึงหมดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไม่ค่อยได้อยู่สตูนะครับจะไปข้างนอกให้ว่าเอสโซร่วมกันทดสอบนะครับผมจะให้งานไปชิ้นหนึ่งมันเป็นงานเร่งเลยนะดูว่าเขายังจะวิดีโอคอลคุยกับสาวหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเราก็จะปิดท้ายด้วยการแกล้งไล่ออก
โห
ไปประชุมรอเขามาดีกว่า
ปะ
แล้วก็เริ่มแอบถ่ายเลย
อืม
เอเจนซี่ที่เคยติดต่อมาเรื่อง
อืม
เอาก็ดี
ไป
มาแล้ว
เอานอนดึกใช่ไหม
นิดหน่อย
อ๋อโอเค
อืม
นี่กำลังประชุมกันเลย
กินอะไรยัง
ยังครับผม
เดี๋ยวผมต้องไปประชุมข้างนอกกันแล้วนะ
เออ
เอ้ยก็ ผมมีงานเร่งเสริมที่อันหนึ่ง มันจะเป็นสไลด์ใช่ไหมสไลด์15อันคือผมอยากได้ภายในคืนเนี่ยสไลด์เป็น presentation 15อัน คิดว่าทำทันไหมคืนนี้
ให้ผมทำเหรอ
ใช่ผมขอคืนนี้แล้วกันเดี๋ยวส่งให้ในไลน์เลย
แม่คนอื่นทำอ่ะ
ไม่ก็คนอื่นก็มีงานอยู่แล้ว
โอ้ชิลแค่เนี้ย
อ่ะส่งให้ในไลน์แล้ว
สบาย
โอเคครับก็เดี๋ยวผมมาเอาคืนนี้เนาะ
ใช้พรุ่งนี้ใช่ปะ
ครับแต่พรุ่งนี้เช้า
ตอนแรกก็ว่าจะให้แพรวาทำเนี่ยแพรวาก็ยุ่งเลย
เดี๋ยวไปประชุมข้างนอกก่อนนะทุกคน
อืม
เจอกันครับ
เจอกันครับ
ไปโชคดี
บ๊ายบาย
ชิล ใช่
ยังหิวอ่ะไปไหนมาเนี่ย
นอนดึกนิดหน่อย
อืม
ดำให้งานอะไรนะ สไลด์โง่ๆชิล
สไลด์
เดี๋ยวเขาต้องไปด้วยนะไป present งานด้วย
อ๋อโอเค
เจอกันข้างล่างครับ
โอเคค่ะ
เจอกันทุกคน
เจอกันครับ
บายโชคดี
อย่าลืมที่ฝากไว้นะครับ
ชิล
ไปแล้วนะ
ได้แล้วเหรอ
ลาก่อน
บ๊ายบาย
สู้
หิวข้าวอ่ะส้มกินข้าวป่ะ
อ่ะรออะไรอ่ะ
เอาเลยเหรอ
แต่ยังไม่เริ่มงานใช่ไหม
เดี๋ยวกลับมาทำ
เอ้า
เสร็จกินข้าวก่อนไหม
ไปดิ
กินข้าวก่อนแล้วกัน อย่างอิ่มอะครับ
อืม อิ่มแล้วก็ทำงานนะ
เออพี่บอกว่าไอ
ว่าไงจ๊ะ
เอกสารเดี๋ยวโทษทีครับวันนี้มาสาย โคตรสายอะวันนี้
ยังแม่งง่วงว่ะ กินอิ่มแล้วก็
นอน
เฮ้ยเดี๋ยวเช็คเฟซก่อน เช็คเฟซ
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ฮะ หา inspire ฮัลโหล อยู่ไหนอะ
ก๊อฟ
หืม
คุยข้างนอกได้ปะเราทำงานอยู่อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เดี๋ยวเราแอบไปดูกันว่ามันกำลังทำอะไรอยู่
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ยไม่ทำงานเหรอ
ไม่กูพักแป๊บนึงไง
เออ เต็มที่เลยให้เสร็จแล้วกันวันนี้
สบาย
เฮ้ยลูกพี่นายไปไหนอะ
ไม่รู้ไปคุยกับใครไม่รู้พี่ผมเห็นในแชทนั่นเด้งเด้งนั้นนั้นเลยโคตรหลายคนอะ
บอกดำนะ
ให้ดำแบบแกล้งๆโทรมาไหม
อ่า ได้ได้ได้เดี๋ยวบอกดำให้ดำแกล้ง
แกล้งกอล์ฟอยู่จะแกล้งโทรบอกว่าไม่กลับแล้ว
เอสโซ
ครับเป็นไงบ้างที่ออฟฟิศข้างหลังทำอะไรกันนะ
เขาทำอะไรอ่ะ เล่นเกมสาแล้ว
เอโซ่ผมจะบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้ไม่กลับไปแล้วนะ ว่าจะคุยต่อที่ต่างจังหวัดอีก2 วันเลยค้างคืนนะ น่าจะ
สู้ๆนะจ๊ะ
สรุปคืนนี้ไม่ได้กลับแล้วอีก2 วันกลับ โอเคครับผม
ฝากด้วย
ก๊อฟน่าจะได้ยินนะว่าไม่ได้กลับแต่ดูนะว่าถ้าแบบบอกไว้ว่าอีก2 วันกลับแล้วแกล้งกลับไปงานที่สั่งเขาไว้เถอะ
6 โมงกว่าแล้ว โซ่กลับด้วยกันเปล่า กลับก่อนเลยแล้วงานดำอ่ะ
เนาะ
แล้ว
ตั้งหลายวันอย่าไปกลัว
พรุ่งนี้กลับมาทำต่อชิว
ชิลไปปะเนี่ยแล้ววันนี้ทั้งวันทำอะไรอ่ะ
ๆก็หา inspire
ทั้งวัน
แล้วก็ วาง plan ไว้ในหัว
วันนี้จะรีบกลับไปไหนเนี่ย
นัดสาวไว้ เฮ้ยตั้งใจทำงานนะเว้ยอย่าอู้นะเว้ย
พรุ่งนี้เจอกัน
เจอกัน
เจอกันครับ
See you again
งานให้เสร็จนะมือ
ให้ลูกค้าเล่นงานแล้วเนี่ยทุกคน
อืม
เออก๊อฟเดี๋ยวผมขอดูงานที่บอกว่าจะให้เสร็จเมื่อคืน
ครับผม มันยังไม่เสร็จอะดำเหลืออีกนิดนึงใช่ปะ
เอ้าทำไมไม่เสร็จอ่ะ ทำไมไม่เสร็จอ่ะ มันไม่เยอะไม่ใช่หรอ
ก็ตอนแรกผมเห็นว่าดำว่าจะกลับอีก2-3 วันอะผมก็นึกว่างานไม่รีบไง
เอ้าไม่แต่ผมสั่งให้เสร็จเมื่อคืนไม่ใช่หรอเพราะว่าผมต้องใช้วันนี้ไงแต่ผมยังไม่บอกก๊อฟเลยว่าผมจะเลื่อน
ก็ผมก็คิดไปเองนะ
เอาทำไมเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวผมเร่งให้ครับดำ
ไม่แต่ผมต้องไปแล้วนะอีก5 นาทีอ่ะ
5 นาทีเหรอ
สรุปยังไม่เสร็จใช่ปะ
ครับผม
มันก็ไม่เป็นไรแล้วแหละเดี๋ยวผมไป present ปากเปล่าแล้วไม่ต้องทำแล้ว
เอ้าแล้วมันจะได้เปล่าลูกค้าเขาจะรู้เรื่องเหรอ
ก็ผมสั่งให้เสร็จเมื่อคืนไม่ใช่หรอ
ก็เดี๋ยวผมเร่งทำให้แบบเลื่อนเขาไปอีกสักชั่วโมงได้ไหมล่ะ
ไม่ทันแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมไปละไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
จัง
มานานแล้วครับ
เออมาตั้งนานแล้ว บอกแล้วว่าให้ทำก๊อฟ โกรธไหมเนี่ย
หนาวเลยครับ
ทำไมวันนี้เขาดูโหดจังวะ
ทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่อีกห้องนึงแล้วเดี๋ยวผมจะแกล้งให้หนูเปาเป็นคนเรียกก๊อฟมานะครับแล้วก็แบบมาคุยเครียดๆในห้องนี้เลย ฮัลโหลครับออยเดี๋ยวเรียกก๊อฟมาห้องนี้หน่อย
ก๊อฟ
ฮะ
ดำเรียกอะ
สวัสดีครับ
ดีครับ นั่งเลยครับผม เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ ดีครับแต่ว่าดำรีบไปปะเดี๋ยวผมทำให้แป๊บเดียว
ไม่คือผม คือสรุปผมเลื่อนลูกค้าแล้วเพราะว่างานไม่เสร็จไง แต่ผมก็ไม่ได้โอเคนะ ช่วงนี้ก๊อฟเป็นไรปะแบบว่าเห็นช่วงนี้งานช้าๆลง
ก็ ไม่เป็นไรฮะอาจจะแบบว่า หมด feel มั้ง
เหรอ
ใช่ใช่
แล้วที่ผมสั่งงานไปนี่เราไม่เสร็จนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ตอนแรกกะว่าจะนั่งทำตอนเย็นๆเนี่ยตอนเช้าแบบ feel มันไม่ได้ไงงานมันก็ออกใช่ก็เลยกะว่าเย็นๆค่อยทำแต่
อืม อืม
เห็นดำโทรหาไอโซ่วะแล้วบอกว่าจะกลับอีก2-3
อืม
วันเลยก็เลยกะว่าเออนั่งทำวันนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จอะไรเงี้ย
อืม อืมผมยังไม่ได้บอกก๊อฟเลยแล้วก๊อฟไปรู้มาจากไหนเนี่ย
รู้จากความคิดตัวเองค่ะ
อ๋อ
ใช่
ไม่แต่จริงๆมันก็ควรจะเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วปะ
ใช่ใช่
ผมก็ไม่รู้ว่าก๊อฟเป็นอะไรนะช่วงนี้เห็นคนอื่นบอกว่าแบบคุยกับสาวเล่นเกมอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในการทำงาน
ครับ
ผมว่าไม่โอเคนะถ้าแบบงานอย่างเงี้ยแล้วแบบผมต้องไปเลื่อนลูกค้าแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้คำตอบผมอีกเมื่อไหร่อาจจะโดนยกเลิกงานไปเลย ในการที่งานช้า
ขอโทษครับ
ผมว่า มัน ไม่โอเคแล้วล่ะ
เข้าใจแล้วครับ
คือช่วงนี้ก็ช่วงโควิดด้วยไง
อืม
คืองานมันก็ไม่ค่อยมีอ่ะแล้วแบบที่อื่นเขาก็ปลดพนักงานกันอะไรเงี้ยแต่ที่นี่เราก็พยายามอยู่ด้วยกันแต่ว่าพอมาเจออย่างเงี้ยผมก็ไม่โอเค ทำไงดีอะครับ
ก็เดี๋ยวผมจะปรับปรุงตัวครับแล้วเดี๋ยวรีบทำให้เสร็จเลย
ผมว่ามันปรับไม่ทันแล้วล่ะ
ก็เดี๋ยวผมจะพยายามไม่ เล่นในเวลางานเยอะ
ผมว่ามันไม่โอเคแล้วคืองานนี้มันก็มูลค่าหลายแสนอะ ผมไม่อยากพูดเลยอะผมไม่อยากพูดละ ผมให้คุณไปคิดเอาเองเลยว่าผมจะทำอะไรต่อ ผมก็ไม่อยากพูดคำนั้นอะ แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องรีบไปละ
เอ้าคือให้ผมออกเลยอ่ะเอาจริงดิ
ก็ถ้าเป็นที่อื่นถ้าร้ายแรงขนาดไหนเขาก็ไล่ออกแล้วล่ะผมก็คงต้อง ผมไม่อยากพูดคำนั้นเลยว่ะผมว่าคุณน่าจะรู้เองแล้วล่ะ
นี่แปลว่าดำจะไล่ผมออกเหรอ่ะ
ผมไม่อยากพูดอะเดี๋ยวคุณไปคิดต่อเองอะ เดี๋ยวผมต้องรีบไปละ
เอ้าดำแต่เราแบบสร้างด้วยกันเลยนะ
โย
เป็นไงกอ
เราจะไปไหนอะ
ดำเขาแบบ ไม่อยากเจอหน้าเราแล้ววะ
เฮ้ย คิดมากว่า อืม พรุ่งนี้มาใช่ปะ
เหนื่อยครับ
อ้าว
จริงจังปะเนี่ย
อ้าวทุกคนเต้น ไม่ใช่ละคือไปแล้วเหรอ
กลับแล้ว
เนียนเนียนทำเป็นสงสารเขา
เฮ้ยเดี๋ยวตามไปดูหน่อยปะ
เราตามไปดูเลย
เขาไปไหนแล้วโอเค
ตามไปดูเลย
อ่า
ไปแล้ววะ
เฮ้ยชิบหายแล้วไปจริงแล้วน่ะเฮ้ย
ไปแล้ววะกลับแล้ววะ
เอาอ๋อ
ไปแล้ว
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็รอดูนะครับตอนนี้คือก๊อฟเขาคิดว่าเราไล่เขาออกแล้วเขาเก็บของกันแล้วครับเป็นการแกล้งกันที่แบบสุดจริงๆครับเดี๋ยวรอดูว่าคลิปหน้าจะเป็นไงต่อนะครับว่าก๊อฟจะกลับมาไหมเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ชอบกด Like ใช่กด Share ถ้าคุณแคร์อย่าลืมกด Subscribe ครับรอชมคลิปหน้าครับผม